เกม BF เปิดตัวในวันที่ 10 พฤษภาคม ปี 2260 มีการเปิดลงทะเบียนตัวละครล่วงหน้าในวันที่ 5 พฤษภาคม และจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ 10 พฤษภาคม ในเวลาเที่ยงคืนตรง ตามเวลามาตรฐานสากล การตื่นเช้านี่มันช่างเหนื่อยจริงๆเลย เอาแล้วนะ ในเมื่อฉันกลับมาเกิดใหม่ ฉันจำเป็นต้องเตรียมตัวและป้องกันไม่ให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นได้อีก ฉันจะย้ายไปอยู่ที่เมืองวาย ฉันจำได้ว่าเมืองเดิมที่ฉันเคยอยู่นั้นไฟดับยาวนานถึง 2 ชั่วโมง จึงทำให้ฉันนั้นอดได้ที่เป็นผู้ลงทะเบียน1 ใน 100ที่ไม่กี่คนที่จะได้ลงทะเบียนก่อน เมืองวายจ๋าพี่มาแล้ว กริง กริง มีอะไรให้ผมช่วยอย่างนั้นเหรอครับนายน้อย ขายบริษัทแล้วโอนเงินเข้ามาในบัญชีข้าให้หมดซะ ข้าเข้าใจแล้วครับนายน้อย แต่นายน้อยครับ ทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่นายท่านเหลือเอาไว้ให้คุณนะครับ ถ้าขายมันไปนายท่านที่อยู่บนสวรรค์คงไม่เป็นสุขแน่ ใจเย็นนะ ผมจะเอาเงินไปลงทุนในโปรเจกต์ใหญ่ ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วยล่ะ ก็ได้ครับ ความทะเยอทะยานของคุณจะทำให้นายท่านภูมิใจ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ผมจะจัดการตามคำสั่งของนายน้อยให้ทันทีเลยครับทำไมรู้สึกเหมือนเป็นลูกคนรวยเลยนะ ตอนแรกไม่มีใครคิดว่าการเติมเงินเกมล่วงหน้าจะมอบบางอย่างที่เป็นประโยชน์มาให้ มันไม่ได้บอกว่ามีของแถมจึงมีคนน้อยที่เติมเกมนี้เข้าไป อย่างไรก็ตามระบบเติมเงินของเกมจะไม่เปิดทำการจนกว่าเวลาจะผ่านไป 6 เดือน คนที่ฉวยโอกาสนี้ไว้ก็จะมีความสุขในช่วง 6 เดือนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่ายิ่งไปกว่านั้นว่ากันว่าคนที่ลงทุนไปมากในครั้งนี้จะได้รับรางวัลลับแต่ก็ไม่มีประกาศอะไรออกมา คนที่ได้เมื่อครั้งก่อนคงรู้สึกโชคดีเอามากๆเป็นแน่ ครั้งนี้ฉันจะทุ่มเงินทั้งหมดของฉันลงไปและฉกเอารางวัลมาครอบครองให้ได้เลย นี่พ่อหนุ่มเธอจะเช่าหรือไม่เช่ากัน เช่าสิครับคุณนาย แต่ช่วยลดให้ผมอีกนิดได้หรือเปล่าล่ะครับ ยืนยันพิกัดตำแหน่งแล้วเฟอร์นิเจอร์ของคุณถูกส่งออกไปแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก โอ้ มาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ของฉัน ท่านลูกค้าที่เคารพกับผมคือหุ่นยนต์หมายเลข 68 ของบริษัทเพนกวินทรานสปอร์ติ้งเฟอร์นิเจอร์ของท่านมาถึงแล้ว กรุณาขยับไปทางด้านข้างเพื่อที่จะทำการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ของท่านลง อ่ะข้าเข้าใจแล้ว อ่ะข้าหลีกทางให้แล้วละ กรุณาให้คะแนนรีวิว 5 ดาวด้วยนะครับ โอ้ ได้เลย ตอนนี้เข้าไปลงทะเบียนก่อนดีกว่า BF Start กำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์โปรดรอสักครู่ ข้อควรพึงระวังการเล่นเกมเพื่อสุขภาพ ปฏิเสธเกมชั่วร้าย ปฏิเสธเกมละเมิดลิขสิทธิ์ พึงระวังถึงความปลอดภัยของตน ระวังการถูกฉ้อโกง การเล่นแต่พอประมาณจะส่งผลดีต่อสมอง การเล่นแบบหักโหมจะส่งผลเสียต่อร่างกาย จัดสรรเวลาอย่างชาญฉลาดและสนุกกับการเล่นเกมเพื่อสุขภาพ ณ จุดเริ่มต้นของกลียุค พานกู่ได้แยกจักรวาลออกเป็นหลายโลก โลกทุกใบเหมือนดั่งสำเนาของกันและกัน และมีมากมายดังทรายในแม่น้ำแห่งนิรันดร์ นี่คือกาแล็กซี่ ศูนย์กลางของจักรวาลถูกห่อหุ้มไปด้วยแสงสีขาว และไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ณ ดินแดนแห่งนี้ถูกแบ่งออกเป็น 9 แคว้นกับ 4 มหาสมุทร ซึ่งแคว้นแบ่งออกได้เป็นแคว้นกุ้ย แคว้นจีเป่ย แคว้นกูทา นั่นแทบจะไม่มีประชากรเลย แคว้นซี่เหอ แคว้นตงเซิน และแคว้นหนานพิง มีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์และเป็นถิ่นอาศัยของประชากรจำนวนมาก แคว้นต้าเฟิง แคว้นหลิงหนาน เป็นจุดกำเนิดของสมบัติพิเศษมากมาย จึงดึงดูดผู้คนนับไม่ถ้วนให้ย่างก้าวกายเข้าไปในที่แห่งนั้น BF เป็นที่อยู่ของสมบัติวิญญาณนับไม่ถ้วนและโชคลาภนานับประการ ทุกคนสามารถแสวงหาโอกาสของตนเองได้ บางคนถึงกับสามารถขึ้นไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ในโลกนี้คุณเป็นคนกำหนดชะตาของคุณด้วยตัวเอง กำลังตรวจสอบ ID การเชื่อมต่อเสร็จสิ้น กรุณาเลือกสำนักของคุณ ฮ่ายในเมื่อได้มาเกิดใหม่ทั้งที ฉันควรจะเลือกคลาสอะไรดีนะ สำนักเริ่มต้นในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ก็ต่างกันไปตามแต่ละประเทศ ในช่วงหลังของเกมสำนักเริ่มต้นไม่ได้สำคัญอะไร เพราะผู้เล่นต้องสร้างสำนักของตนขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่การเลือกสำนักเริ่มต้นที่ดี จะทำให้มีความได้เปรียบในตอนเริ่มต้นเกมมากขึ้น ในเซิร์ฟเวอร์มีอยู่ 6 สำนัก สมาพันธ์วาคิลี่ชำนาญด้านการต่อสู้ระยะประชิด เหล่าวาคิลี่ที่ลงมาจากสวรรค์ปลดปล่อยความพิโรธทั่วทุกแว่นแคว้น ประตูเต๋าชำนาญการต่อสู้ระยะไกลเป็นหนึ่งเดียวกับปราณรวมวิญญาณกับธรรมชาติ วิหารดอกบัวชำนาญด้านการรักษา นางฟ้าจากสวงสวรรค์ชี้นำทางผู้คนสู่ดินแดนนิพพาน ลัทธิเที่ยงธรรมชำนาญด้านการป้องกัน พลังแห่งไททันแข็งแกร่งดุจขุนเขา ผู้ใช้เงาชำนาญด้านการลอบสังหาร หลบหลีกหนึ่งที 1,000 ลี้ เขาหนีไกล เผ่าวิญญาณชำนาญด้านการอัญเชิญหนึ่งวิญญาณพันรูปร่างไร้รูปลักษณ์ไร้ขั้นตอน ตอนแรกเผ่าวิญญาณนั้นแข็งแกร่งที่สุด แต่ผู้พัฒนาเกมก็พบความไม่สมดุล จึงได้รีบการแก้ไขอย่างรวดเร็วและทำการปรับตั้งค่าใหม่ งั้นจะเลือกสมาพันธ์วาคิลี่หรือว่า เอ๊ะ จำได้แล้ว คลาสลับของประตูเต๋าคือนักสู้ระยะประชิด คลาสลับถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อเป็น Easter egg ของเกม ซึ่งจะถูกปลดล็อกภายใต้เงื่อนไขที่พิเศษมากๆ ไม่เคยคิดเลยว่าฉันที่กลับชาติมาเกิดใหม่จะได้โอกาสเลือกคลาสลับด้วย เอาละงั้นเลือกประตูเต๋านี่แหละ เอาละงั้นเลือกประตูเต๋านี่แหละ เลือกกำลังสร้างข้อมูลตัวละคร กรุณาตั้งชื่อตัวละครของท่าน เต๋าวูเฉินไอ้ท้องร้องจอกๆแล้วไปหาอะไรกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า